นะครับได้สอบถามในระดับตำบลก่อนก็แล้วกันนะครับ นะครับ นั่นก็ขอเรียนเชิญท่านกรรมการท่านไหนครับผมครับเชิญนะครับ และท่านสาธารณสุขครับจะได้มอบขั้นตอนการจัดสาธารณสุขนะครับนะครับผมครับ
ครับก็ในฐานะพระคุณเจ้า ที่อำเภอ ส่วนราชการระดับอำเภอ ที่ นะครับ มาที่สักที ทีมชาติไทยนะครับของทางตำบลและของหมู่บ้าน นะครับ ระบบสาธารณสุขนะครับของความรู้ ที่เรา ผ่าน นะครับทุกท่านก็มีทั้งมวลนะครับของ ตั้งแต่ชุมชนเนาะของหมู่บ้านนะครับเรื่องของอาหารการกินนะครับสิ่งแวดล้อม นะครับแล้วก็ภัยสุขภาพเนาะโรคประจำถิ่น นะครับต่างๆนะครับแล้วก็การดูแล นะครับของสังคมของผู้ป่วยนะครับเพราะว่านักเรียน นะครับวัยรุ่นครับวัยทำงานนะครับวัยผู้สูงอายุนะครับผู้พิการผู้เปราะบาง นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ถ้าหากสุขภาพดีแล้วนะครับก็จะมีเวลาที่ไปทำงานนะครับก็จะทำหารายได้นะครับเพื่อจะทำเป็นเศรษฐกิจเนาะที่จะ หมู่บ้านตำบล นะครับก็วันนี้ตำบลสีถ้อยนะครับก็ จะดูเรื่องของถามเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเนาะ เรื่องของขยะ นะครับลอง ให้ได้นะครับได้ช่วยจะว่าวิธีการ ดูแลเรื่องของขยะแต่เมื่อกี้ของในบ้านป่าซักเนี่ยเป็นเราไปละนะครับอยากจะให้ผู้บริหารของ หลายตำบลแต่ตำบลเนาะตำบลสีถ้อยเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยมีการบริหารจัดการจะได้เพราะว่าขยะเนี่ยมันจะมีหลายประเภทเนาะนะครับมันจะมีหลายประเภทนะครับก็ลอง อธิบายลองเล่าให้ฟังนะครับว่าวิธีการกำจัดครับ เชิญครับ
นมัสการพระคุณเจ้า ขอที่สองรูปนะครับประธานคณะกรรมการครับกรรมการทุกท่านนะครับผมดาบตำรวจเอกสวัสดิ์คำบัวนายกเทศมนตรีตำบลสีถ้อยนะครับในด้านขยะนะครับทาง เทศบาลกับชุมชนนะครับ ก็จะให้ทางชุมชนนะครับบริหารจัดการขยะกับพ้นทางนะครับเราไปตั้งธนาคาร ขยะอยู่นะครับที่บ้านหมู่ที่6นะครับทาง ผู้นำหมู่บ้านก็ทางเทศบาลโดยของสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมของเทศบาลตำบลสีถ้อยนะครับจะตั้งธนาคารขยะอยู่ที่นั่นนะครับ แล้วเขาทางเทศบาลก็จะไปติดต่อผู้ประกอบการรับซื้อขยะนะครับส่วนขยะเปียกนะครับตอนนี้ตำบลสีถ้อย มีถังขยะเพียง100%ครับแต่ที่ขายได้ก็ขาย ขายมาได้ ก็เอาปุ๋ยนะครับขยะพิษเทศบาลศรีถ้อย จะรับเก็บเอามา รวมกันที่เทศบาลศรีถ้อยนะครับจะเอาผู้ประกอบการ เอาไปกำจัดที่ นอกพื้นที่นะครับโดยขยะในพื้นที่ของตำบลศรีถ้อยจะมีปัญหาน้อยมากนะครับเนื่องจากได้รับความร่วมมือจากผู้นำหมู่บ้านนะครับแล้วก็พี่น้องชาวบ้านนะครับที่คือการความสะอาดมีความ ว่าคือขยะในข้างในชุมชน ในสังคมในบ้านเรานะครับ ก็ได้รับความร่วมมือจาก ผู้นำหมู่บ้านนะครับพี่น้องในชุมชนนะครับการทำคือการบริหารขยะเป็นไปด้วยดีเรียบร้อยนะครับก็ต้องขอเชิญชวนที่ชม คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับผู้นำหมู่บ้าน ทางวัดโรงเรียน ก็มีจะบริหารจัดการขยะของโรงเรียนนะครับวัดก็ได้ความร่วมมือทางวัดก็ดีนะครับถ้ามีปัญหาในขยะในชุมชนก็ดีนะครับขอบคุณครับ
ครับโอเคครับ ก็จะมีขยะ เปียกก็จ้างเขาไปถังเนาะ นะครับแล้วก็ขยะทั่วไปก็มีการเอามาจำหน่าย นะครับขยะ อันตรายเนาะเก็บมาไว้ที่เทศบาล นะครับ และมาเรื่องนั้นขยะติดเชื้อในชุมชนนะครับที่ มีผู้ป่วยเนาะนะครับมีผู้ป่วยอยู่ในหมู่บ้านนะครับที่มีผู้ดูแลอยู่เนี่ยตรงนี้เป็นขยะ ติดเชื้อก็เป็นอันตรายกำจัดจะได้ครับ เชิญครับ
นมัสการพระคุณเจ้า ท่านประธานนะครับคณะกรรมการ ผู้เคารพทุกท่านนะครับ ในส่วนของสาธารณสุขนะครับก็อยากเรียนเป็นข้อมูลให้กับคณะกรรมการนะครับ กรุณาครับเป็นข้อมูล ไปนะครับ ในส่วนของขยะติดเชื้อ ทุกรพ.สต.ของเราอยู่เก้าแห่ง มีระบบในส่วนของการกำจัดขยะติดเชื้อนะครับเขาจะมี ระบบในการส่งต่อนะครับการกำจัดขยะนะครับ
ในเมืองกับ
โรง
พยาบาลไกล นะครับทุกที่เนาะนะครับในข้างในส่วนนี้เป็นดูแล ขยะติดเชื้อนะครับแต่ว่าในเรื่องของที่เป็น ทุกที่จังหวัด ครับ บริการ
เก้าแห่ง
ครับ คือถ้ามีชุมชนเนาะถ้ามีการบริหารจัดการขยะที่ดีนะครับก็จะมีส่วนหนึ่งเรื่องของโรคไข้เลือดออกจะบ่ค่อยมีนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับไข้เลือดออกกำลังระบาดนะครับซึ่ง จะมีมากที่สุดตอนนี้นะครับระบาดที่อำเภอเชียงคำ นะครับมาอำเภอโป่ง อำเภอดอกคำใต้นะครับเป็นขบวนนะครับว่าที่อำเภอแม่ใจนี่ยังบ่มีรายงานเตือนนะครับก็มาพอดีที่ควบคุมแล้วก็ได้ดูแลได้ก็ฝากไว้ตัวเองนะครับว่า เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเพราะว่าไข้เลือดออกนี่มันไม่ใช่การระบาดกันหน้าฝนนะครับประเดี๋ยวมันระบาดได้ทุกฤดู นะครับประเดี๋ยวมันไม่ใช่ว่าเป็นปีเว้นปีนะครับบางทีเป็นปีเว้น3 ปีอย่างเงี้ยแต่คาดการณ์ว่าปี67นี้จะมีการระบาดของไข้เลือดออกมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดกรรมนี่มันจะมาเป็นหมู่เลยนะครับเป็นกลุ่มเนาะเป็นกลุ่มก้อนนะครับจะเอาประกันนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับก็ ถามสักเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับของขบวน เรื่องของยาเสพติด นะครับคนนี้มีผู้ป่วยจิตเวชครับในตำบล
ครับผม ครับสำหรับ เรื่องสถานการณ์ยาเสพติดนะครับในตำบลศรีถ้อยค่อนข้างที่จะเบาบางนะครับผู้ป่วยจิตเวช ที่ให้ข้อมูลอยู่ท่านของรพ.สต.เองนะครับผู้ป่วยจิตเวชของเรายังบ่มีนะครับในตำบลศรีถ้อย ส่วนในด้านการบริการการเรื่องยาเสพติดทุกวันนี้นะครับทางตำบลเขาก็มีทีมงานที่รวมมาจากของโรงพักนะครับมีทั้งโรงพักทั้งตำรวจแล้วก็ทางตำบลก็มีเรื่องชลบเรื่องตำรวจบ้านนะครับเรื่องการ ส่งต่อถ้าผู้เสพในหมู่บ้านเนี่ยอำเภอก็มีการบริการนะครับในการแจ้งนะครับต่อนะครับเป็นการนะครับแต่การในตำบลศรีถ้อยยังบ่มีครับ
เป็นดีมากครับเนาะนะครับเพราะว่าถ้าจิตเวชนะครับเวลา เป็นมาเนาะพ่อแม่มันก็จะกล้าได้นะครับญาติพี่น้องอย่างเงี้ยนะครับไปดูแลเอาเข้านั้นไปเนี่ยอาจจะหลายได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องช่วยกันเฝ้าระวังแล้วก็ดูแล เลยนะครับดีนะครับสิ่งนี้เนาะแต่ก็ขอให้เฝ้าระวังในกลุ่มเสี่ยงตัวเองนะครับกลุ่มเสี่ยงตัวเนาะครับก็ ขอสอนเรื่องของสุขภาพนะครับเชิญท่านอาจารย์ครับ
ครับขออนุญาตเพิ่มเติม ใน รองนายแพทย์สาธารณสุขนะครับในส่วนของผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติดอำเภอแม่ใจบ่มีนะครับแล้วก็ปัญหายาเสพติดตามการประเมินของนายอำเภอแม่ใจหรือว่าตำบลศรีถ้อยเนี่ยเป็นระดับเบาบางนะครับประเดี๋ยวนี้อำเภอแม่ใจได้ทดลองตำบลทหาร เข้าข่ายเบาบาง3คน200,000กว่านี้ครับ นะครับเป็นความปลอดภัยที่ไผก็ถือว่าหายากก็ส่วนหนึ่งนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่เขานั่นนะครับแล้วก็ในส่วนของผู้ป่วยจิตเวชนะเขาส่วนหนึ่งก็ดูแลในชุมชนนะครับแล้วก็ทางคุณหมอรพ.สต.ในพื้นที่เนี่ยก็มอนิเตอร์ข้อมูลตลอดนะครับและส่วนหนึ่งที่เขาตั้งรับก็คือเดี๋ยวเขาฝึกวิชาสติ กระบองไม้งามแต่เรื่องนี้เขามีทีมตำบลชุดเคลื่อนที่เร็วหมดนะครับ มีไม้งามไม้ขออย่างปึ๊กทุกเดือนนะครับ แต่ยังไม่ได้ใจ นะครับซึ่งเขาว่ามันน่าจะได้ใจดีที่สุดแต่ถ้าได้ใจก็จะมีอุปกรณ์พร้อมในการยึดมาได้เตรียมไว้แล้วนะครับจะขอให้ท่านประธานอสมตำบลได้ขยายผลเรื่องการวิธีการบริหารจัดการในเรื่องลูกน้ำยุงลายทางหมู่บ้านใจกันว่า
ก่อนอื่นครับท่านประธานครับ ผมนายภูมิบุญเทศครับ ประธานอสมของอำเภอแม่ใจครับและ ของตำบลด้วยครับ ตอนนี้ท่านทาง รองสาธารณสุขจังหวัดเนาะจะเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ ลูกน้ำยุงลายครับเพราะว่าปีนี้ ฤดูฝนมาเจ้าแล้วครับเนาะ มาเจ้าเลยกว่าทุกปีนะครับ แต่ปีเนี้ย ไอ้ ช่วยกันรณรงค์ครับเพราะว่าใจซ้ายอาเบเนี่ยตอนที่ฝนตก เริ่มแรกเลยครับเพราะเป็นห่วงเนาะก่อนเคยเกิดโรคระบาดครั้งหนึ่งใน ประมาณ ผมจำไม่ได้นะครับ เพราะว่าอสมผมของตำบลศรีถ้อยมีหมดทั้งหมด อยู่122คนครับแยกเป็นหญิง99 ชาย32 23ครับ23เนาะ นะครับเพราะว่าไอ้เรื่องเกี่ยวกับพอดีมันถามเกี่ยวกับขยะไปนะครับ ถ้าเอาไอ้จะกำจัดขยะนี้ ตุ่มน้ำยุงลายกับเคยมีเนาะแต่ทุกๆ7 วันนะครับ ไอ้ของทางอสมเนี่ยจะไปดูแลในปอกของตัวเก่านะครับทุกๆ7 วันต้องไปดูแลแล้วก็ต้องมีหมู่บ้านหนึ่งมีจัดไว้เป็นกลุ่มครับ ไอ้ยังอสมบ้านหนึ่งมีอยู่ประมาณ18คน และเป็นกลุ่ม3กลุ่มครับเดือนหนึ่งต้องไปดูแล ไอ้เดือน3ครั้งครับกลุ่มที่1ไปตรวจวัน7 วันแรกนะครับเอา10 วันดีกว่าครับ10 วันแรกแล้วก็10 วันนั้น ไปดูผม นะครับแล้วก็ไปดูในหมู่บ้านไปสุ่มตรวจประมาณ40 หลัง นะครับหลัก40 หลังแล้วจดไว้ครับถ้าบ้านหลังไหนที่ว่า เมื่อความร่วมมือกันว่าบ้านหลังนี้มันมีที่ว่าอสมเขาไปรู้แล้ว บอกว่าไอ้ไปขังน้ำเนี่ยเวลาสายแล้วปุ๊บถ้าเก็บน้ำก็ ขอให้ช่วยดูแลหน่อยนะครับบางคนเหมือนบรรลุมือก็ต้องจดไว้แล้วก็ถ่ายรูปไว้ด้วยครับถ่ายไว้แล้วก็จดชื่อไว้ ครั้งนั้นว่ากับสิ้นเดือนปุ๊บประชุมประจำเดือนมากับรวบรวมกันว่า บ้านหลังเนี้ยนายเนี้ยนางเนี้ย
มันมีความร่วมมือนะครับก็เอาก็ต้องมาอู้กัน เดี๋ยวดีครับดีทุกท่านเลย เพื่อหลวงบ้านพวกกำนั้นช่วยประชาสัมพันธ์กาตัวว่า ไอ้โรคระบาดไข้เลือดออกเนี่ย มันถ้าระบาดได้มันลำบากนะครับเนาะครับจะดูแลวัดโรงเรียนครับป่าจ้า ครับ เรื่องไข้เลือดออกเนาะแต่ของสีถ้อยนี่จะบอกมีครับเพราะว่าได้มาตรการตัวนี้ มาหลายปีแล้วครับแต่ก่อนเนี่ยผมใจงบประมาณของทางเทศบาลสีถ้อยเนี่ยปีหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับ ได้พ่นทุกปีครับตั้งแสนกว่าบาทเดี๋ยวใจรณรงค์ครับ รณรงค์ดีกว่าเสียเงินประมาณกี่บาทครับซึ่งกระจายออกไปเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ผมมีหมวกหลายใบนะครับผมขอเสนอ เรื่องที่สองเลยครับ เรื่องงดเหล้า งดเหล้าเข้าพรรษาเนาะในงานศพนะครับ ในงานศพเนี่ยเป็นห้ามตั้งโต๊ะเนาะ แต่ถ้าแล้วงานก็ว่ากันเนาะ แต่ตั้งแรกในห้ามนะครับนำโดยผู้หลวงบ้านผู้กำนันผู้นำทุกคนเนาะเวลามีการงานบรรดานี่ ส่วนมากเนาะ วันเขาต้องบรรดามันถึงตั้งโต๊ะแต่แบบนี้ครับมือมีมือกินเยอะแต่แล้วงานมาว่ากันนะครับ ครับแล้วเรื่องที่สองเรื่องที่สามนะครับ เรื่องเกี่ยวแกเหมียงแกผายว่าผมเป็น หมวกไหลไว้ครับ อันนี้ พื้นผู กับก้อนสมัยก่อนนะครับคนเฒ่าคนแก่ดีดึกดำบรรพ์เนี่ย เพิ่นใจระบบ บ่ต้องใจงบประมาณของกะของหลวงนะ เขาเรียกว่าตั้งเนาะเก้าหนึ่งตั้งหนึ่ง แบ่งกันสัดส่วนกัน ช่วยกันเหลือกันเที่ยวกันนะครับแต่หลังๆมานี่ใจงบประมาณของเทศบาล ก็เดือดร้อนเหมือนไอ้พื้นที่ของตำบลสีถ้อยของผมเนี่ยมีอยู่30,000 กว่าไร่ มีอยู่ไอ้6 กว่าเส้น 6 เส้นสายตอนนี้ผมก็ว่าจะรู้ว่าเอาสมัยยังสมัยเก่าหัว มาประชุมกันระดมคนคิดว่าเอาเนี่ยยังเก่าปีหนึ่ง เขาเพิ่นแต่ก่อนเนี่ยเพิ่นเก็บสมัยนั้นตังสาบาทเนาะ พอถึงปีพบเปิดไปเลี้ยงเพิ่นไปเลี้ยงผีผายเขาเนาะแล้วไปเที่ยวเหมียงน้ำเหมียงนะครับ ช่วยกันความสะอาด แต่ในเดี๋ยวนี้ แต่ครับตั้งกลุ่มได้3 ปีแล้วครับ ตั้งมาว่าจะเก็บเงิน คนละตั้งหนึ่ง50 บาทครับ แล้วระดมกันทุกปีต้องมาช่วยกันเอากระบอกเสียง มาช่วยกันเที่ยว ถ้าถึงที่ป๊อกเที่ยวป๊อกวันนี้เขาเลี้ยง ผีผายเลยเอาตังค์ส่วนนั้นไปซื้อไก่ซื้อหมูครับซื้อเหล้าเนาะแต่กินยกเราแต่เลี้ยงผีผายต้องเลี้ยงนะครับ เนาะผีผายกันเลยดีครับไปเร็วแต่ก่อนเนี่ยของสมัยก่อนเป็นอยู่ได้เนาะเมื่อเดียวเขาก็ต้องทำอย่างเปิ้นนะครับครับผมวิทยาครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะครับ บอกท่านนี้มอบให้ที่เรา เราสังคมเนาะ นะครับ สำหรับวันนี้ เชิญนมัสการครับ
นมัสการพระคุณเจ้า และหัวหน้าส่วนต่างๆที่เป็นส่วนมาก เอาไม้นะเจ้าเนาะ เอาอยากทราบว่า สินค้า ต่างๆที่ผลิตจากชุมชน สินค้าส่ง ก็ทำ มาตรการ ประเทศไทย หน่วยงานที่ได้ ได้ คือทางการตำบลเชียงรายเนี่ย
เจ้า สวัสดีเจ้า นมัสการพระคุณเจ้าแล้วก็ คณะกรรมการทุกท่าน เจ้า จากสินค้านะเจ้าในชุมชนที่เราผลิต เนาะ อย่างผักไม้ไส้เดือนอย่างที่เราขายในชุมชนแล้ว แบ่งปันแล้วนะเจ้าเนาะเหลือ ก็จากการเป็นผู้ขอนะเจ้าเนาะเจ้าเป็นผู้ขอมาเขาก็ดำเนินการเรื่องตลาดของสีถ้อยมานะเจ้าเนาะเขาก็มีชุมชนเนี่ยสามารถร่วมกันขายที่นี่ได้นะเจ้า บ่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จาก การทำผ้าพิมพ์อย่างต่างๆเนาะสินค้าในชุมชนหรือว่าของตำบลของเราเนี่ย ผักผลไม้นะเจ้าซึ่งมีขึ้นชื่อคือลิ้นจี่ที่ลำที่สุดในประเทศไทยนะเจ้าเนาะซึ่งของเขาปีนี้เขาได้ขายแกนละ